แฮร์รี่พอตเตอร์มาตั้งแต่ตอนสมัย
ปีหน้าเอา
มหาวิทยาลัยแล้วมันฝังใจมากอยากเป็นนักเขียนมากเพราะนักเขียน
เพื่อน
J.K. Rowling รวยไหมโอ้โหรวยนะตอนนี้
เพื่อนเป็น
J.K. Rowling มีเงินเท่าไหร่
เจ้าของ โรงเรียนเหมือนกัน กวดวิชา
นะครับจากการจัดอันดับนิตยสารฟอร์บนะครับล่าสุดนะครับ
ปิดคอมพิวเตอร์
J.K. Rowling มีทรัพย์สินสุทธิที่ประมาณ 1,000 ล้านเหรียญสหรัฐคิดเงินไทยประมาณ 30,000 ล้านบาท นักเขียนมีเงิน 30,000 ล้านชิวๆเพลินๆนะครับประมาณนี้
อยู่ อยู่ออสเตรเลีย 5 ปี
นะครับมีเงินประมาณนี้เพราะพี่เลยบอกเฮ้ย
กลับมาที่ไทย
ถ้าเกิดต่อไปเนี่ยเราเป็นนักเขียนเนี่ยนะครับแล้วเราสามารถเขียนหนังสือโด่งดังได้ขนาด J.K. Rowling ได้เอาละวะมีเงิน 30,000 ล้านบาททำประโยชน์ได้เยอะนะครับมาเป็นนายกจะได้ไม่ต้องซื้อเสียง นะจะได้ไม่ต้องเอื้อประโยชน์ให้กับพวกพ้องอะไรก็ว่าไปนะครับเพราะฉะนั้นบอกเลยว่าเฮ้ยนายกนี่ยังอยากเป็นอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็อยากเป็นนักเขียนแต่มาบอกที่บ้านปุ๊บนะย่าอยากเป็นนักเขียนนะ ย่าด่าหูชาเลยนะ เป็นนักเขียนยังไงแล้วจะเอาอะไรกินมันไม่มีเงินอย่างงู้นบ้านเราก็จนเราจะยังไงโอ้โห จัดหนักอะนะย่าต้องจัดหนักอะนะพี่ถึงกระเซ็งเป็ดอะนะจังหวะเนี้ยนะครับบอกแล้วแต่บอกเลย พี่บอกเลยว่าพี่ต้องเลือกจังหวะนั้นมันต้องเลือกอีกแล้วระหว่างความอยากของตัวเองกับเพื่อครอบครัว มันต้องเลือกก่อนจังหวะนั้นในที่สุดพี่ก็จะต้องเลือกครอบครัวก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าอยากไหมก็อยากเป็นนักเขียนแต่มันต้องเลือกทำอาชีพที่มันหาเงินได้ก่อนแต่พี่บอกแล้วว่าเราไม่อยากเป็นลูกจ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ก็เลยรู้สึกว่าโอเคแหละเราสอนหนังสือได้เพราะฉะนั้นเราเป็นนักเรียนเก่งมีประวัติมาอะไรเงี้ยมันอย่างน้อยก็ยังพอสอนหนังสือได้เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ก็เลยเปิดโรงเรียนติวเริ่มจากติวกลุ่มเล็กก่อนนั่นแหละค่อยๆเก็บเงินเก็บทองมาเรื่อยๆในที่สุดอย่างที่บอกผ่านไปประมาณ3ปี นะครับจบ22 23 24 25ผ่านไปอายุ25นะครับ ตอนนั้นเนี่ยนะครับมีรายได้เข้าโรงเรียนกวดวิชาพี่นะครับปีละประมาณ2ล้านบาท นะครับปีละประมาณ2ล้านบาทนะไม่ได้มากมายอะไรนะครับนะก็มีประมาณนั้น นะครับพี่บอกเลยว่าแน่นอนว่าถ้าเกิดต่อไปเรื่อยๆเนี่ยพี่ไม่ต้องทำอะไรนะพูดง่ายๆที่บอกแหละแค่อยู่ต่อไปเรื่อยๆในแต่ละปีนักเรียนก็จะมีมากขึ้นเองถูกป่ะเหมือนสถาบันกวดวิชาอื่นน่ะถูกป่ะนะอาจารย์อุอาจารย์ปิงนะอาจารย์ประกิตเผานะซุปเคอะไรก็ตามถูกป่ะแต่ละคนบอกเลยว่าแต่ละคนเขาก็ต้องเริ่มจากเล็กๆก่อนแล้วเขาก็จะเริ่มขยายไปเรื่อยๆตอนนั้นพี่สอนมา3ปีพี่ก็เริ่มมีชื่อเสียงบ้างแล้วในหมู่เด็กนักเรียนม.ปลายเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยที่บ้านก็เริ่มดีใจแล้วมีเงิน2ล้านโอ้โหนะครับนะ happy ปรีดามากเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่บอกเลยว่าปกติแล้วถ้าเป็นคนปกติ นะไม่ปกติโอ้เนี่ยไม่รู้ว่าถ้าเป็นคนปกติเนี่ยนะครับเขาก็ควรต้องทำอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะเขาก็เก็บเงินไป2ล้าน3ล้าน5ล้าน8ล้าน10ล้าน100ล้านก็ว่าไปไปสร้างตึกตรงพญาไทใหญ่ๆแบบนั้นถูกป่ะนะครับเพราะนั้นก็ควรเป็นแบบนั้น แต่ตอนนั้นเนี่ยพอพี่ถึงจุดหนึ่งพี่บอกว่าเฮ้ย แต่ก่อนนี้เราอยากเป็นนักเขียนนี่หว่า เราเคยมีความคิดอยากเป็นนักเขียนมาตั้งแต่ 6-7 ปีที่แล้วอะตอนนี้เรายังไม่ทำเลยแต่ตอนนี้เรามีเงินแล้วนี่เรามีเงินพอที่จะสามารถเลี้ยงตัวเองได้แล้วเรามีเงินเก็บแล้วอะทำไมเราถึงไม่เขียนหนังสือหรือไม่อยากทำอะไรตามที่ใจเราฝันล่ะ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับนี่เป็นอย่างที่พี่จะบอกทุกคนต้องกล้าทำตามความฝันนะครับ ถึงจังหวะนั้นเนี่ยพี่บอกเลยนะว่าพี่ตัดสินใจเลยว่าพี่จะเขียนหนังสือและพี่ตั้งเป้าหมายใหม่คิดเหมือนตอนที่อยู่ม.ปลายแล้วพี่อยากจะเข้าที่หนึ่งของนิติธรรมศาสตร์นะครับในที่สุดอย่างที่บอกมาเล่าขาช่วงไปในที่สุดพี่ก็ได้จริงนะครับ เห็นปะในที่สุดพี่ก็ได้ที่หนึ่งธรรมศาสตร์จริงนะครับพี่ย้อนกลับไปหาอาจารย์เลยอาจารย์ครับ ที่อาจารย์เคยบอกว่ามีคนพันคนเก่งกว่าผมอะ ผมยังเชื่อคำนั้นอยู่ เพราะถามว่าตอนที่ผมเข้าไปธรรมศาสตร์รุ่นนั้นเนี่ยมีเด็กเตรียมไหมลืม เป็นร้อยเด็กโรงเรียนเก่งๆมีไหมลืมเป็นพันนะ แต่การที่ผมได้ที่หนึ่งผมชนะทุกคน ถามว่าผมเก่งกว่าเขาไหมไม่ใช่ แต่เป็นเพราะผมมีความตั้งใจและมุ่งมั่นมากกว่าเขาต่างหาก เขาเก่งกว่าผมจริงนะครับ ผมยอมรับแต่เนี่ยผมจะทำให้อาจารย์ดูและให้อาจารย์ฝากเป็นอุทาหรณ์กับรุ่นน้องไว้ทุกคนเลยนะว่าคนเราถึงไม่เก่งเท่าไหร่แต่ถ้าใจต้องการ ถึงเก่งไม่เก่งเท่าไหร่แต่ใจมันวอนน่ะมันก็ต้องทำได้ นะครับเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนวอนเขาไว้เพราะฉะนั้นพอมาถึงจุดที่ชีวิตที่ต้องเปลี่ยนถูกป่ะเมื่อวันที่ชีวิต เดินเข้ามาถึงจุดเปลี่ยน จนบางครั้งคนเราไม่ทันได้ตาเตรียมหัวใจ เนี่ย
บ้างคะ
ก็สนุกก็ สนุกค่ะ แล้วก็แบบ เป็นกันเองมาก
ได้อะไรบ้างจาก วิทยากรวันนี้มาพูด
ได้ความคิดหลายอย่าง ว่า เอาไปใช้ในชีวิตได้
นี่พี่ทันมาพูดเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีครับตลกดี
พูดดังๆหน่อย
ก็ อะไรอ่ะ
ได้แรงบันดาลใจ
ได้แรงบันดาลใจ
ได้หลักในการดำเนินชีวิตด้วย
ได้อะไรอีก
ได้นั่งตากแอร์
ในทางต่างแอร์ น้องล่ะคะ
ครับ
จะเอาไปใช้ประโยชน์ยังไงบ้าง
ก็ ก็ได้แบบหลักในการแบบใช้ชีวิตทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยการแบบว่าไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค
โอเค
ก็เป็นส่วนที่ดีนะครับ
ค่ะ
มันทำให้เด็กหลายคนเนี่ยที่กำลังคิดผิดในด้านของปัญหาต่างๆ ในชีวิตในการที่ว่าตัวเองนั้นย่อท้อครับ วันนี้ที่พี่ทันมาทำให้เรานั้นน่ะได้รู้ว่าอาจจะมีคนที่ท้อกว่าเราครับ อาจจะมีคนที่แย่กว่าเราครับ แต่สิ่งที่ดีที่สุดคือเราควรที่จะมุ่งมั่นและตั้งใจที่จะทำให้ดีที่สุดนะครับ ไม่ต้องไปสนใจใครคือเราทำขอให้ตัวเรานั้นทำให้เต็มที่เต็มใจแล้วก็มีความมุ่งมั่นที่จะทำเหมือนทุกๆคนทุกๆคนอาจจะทำดีเราอย่าไปมองเขาอะครับ เรามองตัวของเราเองว่าเรานั้นทำดีที่สุดแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ ที่พี่ทันมาพูดที่โรงเรียนศรีวิกร
ก็สนุกค่ะดีแล้วก็แบบ รู้สึกได้ถึงชีวิตเขาว่าเขาเป็นยังไงบ้าง ก็ สนุกดีที่แบบว่าเขาได้มาพูด แล้วบอกว่าให้เราแบบรู้สึกเหมือนเพิ่มกำลังใจตัวเอง เราไม่ให้เราย่อท้อง่ายๆอ่ะ